สวัสดีค่ะ เรียนรู้วิชาดนตรี-นาฏศิลป์กับครูบิวนะคะ
วันนี้เรามาเรียนเรื่องลักษณะของเสียงขับร้องกันค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าเสียงของคนเราเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าอยากรู้แล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ เสียงของคนเรานะคะ เกิดจากการสั่นสะเทือนของเส้นเสียงในลำคอค่ะ และอาศัยอวัยวะส่วนอื่นๆนะคะ ช่วยปรับระดับเสียงนะคะ ให้เกิดเสียงต่ำเสียงสูงตามที่ต้องการเลยค่ะ ทำให้เสียงของคนเรานะคะ มีลักษณะคล้ายเสียงดนตรีค่ะ จนพัฒนามาเป็นเสียงขับร้อง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยเริ่มจากการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การอ่านคำประพันธ์ และการขับเสภาค่ะ จนกลายมาเป็นการขับร้องในรูปแบบปัจจุบันที่เราได้ยินกันอยู่บ่อยๆ นั่นเองค่ะ ลักษณะเสียงขับร้องของคนเรานะคะ จะแบ่งออกได้เป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆ ตามเพศและวัย ดังนี้ค่ะ เสียงขับร้องของเด็ก เสียงขับร้องของผู้ชาย และเสียงขับร้องของผู้หญิงค่ะ
1. ลักษณะเสียงขับร้องของเด็ก จะมีลักษณะเสียงเล็กแหลม ซึ่งเป็นตามธรรมชาติ ให้ความรู้สึกสดใส บริสุทธิ์ ไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ
รักไม่ใช่ดวงดาวไม่พราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม
2. ลักษณะเสียงขับร้องของผู้ชาย โดยเฉพาะวัยกลางคน มักมีเสียงทุ้มใหญ่ ให้ความรู้สึกนุ่มนวล อบอุ่น นอกจากนี้บางคนยังมีลักษณะเสียงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เช่น เสียงแหบ เสียงห้าว ไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอกอดเธอทางใจ คุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตากเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากหนีฝนพรำไปกอดเธอ
3. ลักษณะเสียงขับร้องของผู้หญิง ผู้หญิงส่วนใหญ่มักมีเสียงแหลมสูง ให้ความรู้สึกร่าเริง สดใส นอกจากนี้บางคนยังมีลักษณะเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ เช่น เสียงแหบ เสียงห้าว ไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ
ที่เว่ามานี้ก็เพราะว่าอยากได้เจ้ามาเป็นแฟนคันอายฮักน้องจะให้หอมคันอายหอมน้องจะให้กอดคันอายกอดน้องคงจะบอกว่าฮักอายนั้นตลอดเวลา น้องคนนี้ยังบ่มีไผอยากให้อายมาเคียงข้างกาย อยู่ด้วยกันแล้วสุขสบายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะเข้าใจลักษณะของเสียงขับร้องมากขึ้นไหมคะ เดี๋ยวสุดท้ายนี้ครูก็มีใบงานมาฝากนักเรียนเช่นเคยนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะ เลือกฟังเพลงของนักร้องผู้หญิงหรือผู้ชายที่นักเรียนชอบนะคะ แล้วจำแนกเสียงของนักร้องเหล่านั้นนะคะ โดยเขียนชื่อเพลงที่ศิลปินคนนั้นร้องลงในช่องประเภทของเสียง ยกตัวอย่างเช่น ครูฟังเพลงทนของน้องสไปซ์นะคะ ครูก็นำชื่อน้องสไปซ์เนี่ยมาเขียนในช่องชื่อของศิลปิน และครูคิดว่าเพลงนี้มีความที่เป็นเสียงสูง แล้วเพลงนี้ก็เป็นเพลงของผู้ชาย ครูก็นำชื่อเพลงทนเนี่ยมาใส่ในช่องเสียงสูงของผู้ชาย ง่ายไหมคะ เด็กๆทำเองได้ที่บ้านแน่นอนค่ะ ครูเป็นกำลังใจให้นะคะ เด็กๆอยู่ที่บ้านอย่าลืมดูแลตัวเอง สวมแมสและหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ